สวยงาม สวยงามมาก สวยงามมาก อ่ะคนนี้รำค่ะ
โอ้ย น่าจะคนละทำมานะคะ
คนละเพลงเหรอ
ว่าด้วยเรื่อง เอ่อการนินทาว่าพี่มิกทำของหกบ่อย ติดเชื้อเหรอ
นี่ยังไม่เท่าไหร่นะ นี่
ลำสวยๆนะครับ ครับผม โอ้ เดินทางปลอดภัยครับแม่ ครับบ๊ายบายครับ ไม่เจ็บ
พี่มิกก็บัตรประชาชนมาเร็ว ทำไมอ่ะ
ไม่ได้เอามา
มันก็ไม่ได้ไปอะดิ ฮ่าอุตส่าห์เตรียมกระเป๋ามาแล้วเนี่ย
ว่าด้วยเรื่อง เอ่อการนินทาว่าพี่มิกทำของหกบ่อย ติดเชื้อเหรอ
นี่ยังไม่เท่าไหร่นะ นี่
สวยงาม สวยงามมาก สวยงามมาก อ่ะคนนี้รำค่ะ
โอ้ย น่าจะคนละทำ
สวยงาม สวยงามมาก สวยงามมาก อ่ะคนนี้รำค่ะ
โอ้ย น่าจะคนละทำ
พี่มิกก็บัตรประชาชนมาเร็ว ทำไมอ่ะ
ไม่ได้เอามา
มันก็ไม่ได้ไปอะดิ ฮ่าอุตส่าห์เตรียมกระเป๋ามาแล้วเนี่ย
ว่าด้วยเรื่อง เอ่อการนินทาว่าพี่มิกทำของหกบ่อย ติดเชื้อเหรอ
นี่ยังไม่เท่าไหร่นะ นี่